สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนมูลบนในจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลาชะโดกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าครับ ฟ้าก็ยังไม่สว่างดีนะ ยังสลัวสลัวอยู่เลยครับ
เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ครับก็จะเป็นเหยื่อประเภทใบพัดนะที่นักตกปลาเรียกว่า buzzbait ครับปลาชะโดที่นี่ก็จะใส่อยู่ใต้กระชังนะเราก็จะใช้เสียงจาก buzzbait นะครับเรียกปลาชะโดให้ออกมากัดเหยื่อนะครับ
นี่นะมา ไม่ถึง5 นาทีเลยครับ ได้ปลามา2 ตัวแล้ว ไม่ทันได้เปิดกล้องเลยนะทุกคน เนี่ยจานกอมันดึงอยู่นะชะโดข้างกระชังครับ กระชังนี้เป็นกระชังล้างนะ โอ้ ได้อยู่ นะครับเป็นกระชังปลาเก่านะครับ เราก็ เอา เหยื่อปลอมนะมาตีข้างกระชังนะ เหยื่อที่ผมใช้เป็น บัตเบดนะเป็นเหยื่อใบพัดนะครับ นี่นะปลาชะโด เขื่อนลำมูลบนครับ โอ้ไซส์สวย
อ้วน อ้วน
นี่นะ ไซส์น่าจะประมาณสัก2 กิโลกว่าครับ นี่ดูถังน้ำแข็งครับถังน้ำแข็งใหญ่ๆเลยนะ ดู ยาวมากครับ นี่คือตัวที่2ครับผม เฮ้ยโอ้โห แว้นเรียบร้อย เด็กแว้นครับเด็กแว้น โอ้โหเด็กแว้น เฮ้ย เนี่ยปลามันก็จะอยู่ตามข้างๆกระชังแบบนี้นะ ตอนนี้เวลา7 โมงเช้าแล้วก็ได้มาแค่2ตัวนะ ปลา ก็ยังไม่ค่อยกินดีนะครับ วันนี้เรามาพักผ่อนนะทุกคน นี่หาปลาไปทำ วัตถุดิบกันนะนี่ได้ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวลองเก็บปลาก่อน นี่ครับปลาชะโดเขื่อนมูลบนนะครับ ตัวใหญ่เลยนะ เก็บปลาก่อนครับ <coughs> นี่ตัวนึงนะ แต่อันนี้ตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึง นี่นะจะเล็กกว่านิดนึงนะตัวนี้น่าจะประมาณ2 กิโลนะ ขอเก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายกันไป เข้าไปดูแถวป่ามายาลาบกันนะ มีตัวอยู่เนี่ยขึ้น ตามชายป่าอาจจะไม่เยอะ ตีไม่ตีติดชายป่า ไป มันมายังไงเนี่ยครับโอ้โห เขียวปี ไล่ออกมาจากข้างใน นี่นะ โดนแล้วครับ โอ้โห ชะโดดำ เขื่อนมูลบนนะ โอ้โห
ลังกัดลัง
กัดลังครับ ตัวนี้ ตีสุ่มได้นะครับ โอ้โหชะดอนชะดอน เนี่ยชะโดหรือชะดอนไม่รู้ตัวน้อย
เดี๋ยวปิดเลย
<laughs> อยู่ดีๆก็บรึ้ม อยู่ดีๆก็บรึ้ม เรียบร้อยครับ
เขียวปื๊ดเลย
ตัวนี้
สวยว่ะ
สีกำลังสวยแล้วนะกำลังเป็นแมงภู่นะครับ เนี่ยเขียวๆเลยนะครับนี่ชะโดเขื่อนมูลบนนะ ครับช่วงนี้เป็น ฝนเริ่มตกครับแล้วก็ปลามันก็จะประมาณว่า กำลังจะเข้าฤดูผสมพันธุ์นะครับปลามันก็จะสีเขียวแบบนี้นะ นี่นะ เขียวๆเลยครับ นี่อันนี้คือปลาป่านะไม่ใช่ปลาลูกคอกนะครับ ก็นานๆจะมีโอกาสได้มาตกปลา ที่เขื่อนมูลบนอย่างนี้นะ หลายปีแล้วไม่ได้มาตกปลาที่นี่ ก็ ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ นี่สวยๆเลยนะ นี่ สุดยอด ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา พักเที่ยงนะ เราก็มาพักอยู่ต้นน้ำเขื่อนมูลบนนะครับ ตอนนี้เราได้ปลาไปทั้งหมด3ตัว วันนี้ซื้อข้าวมาจาก เซเว่นนะ <coughs> เป็น ข้าวอีซี่โกนะ เอาแบบทานง่ายๆครับ นี่ อีซี่โก ก็เหมือนว่าเรา ได้มาพักผ่อนปิกนิกนะ ครับบรรยากาศก็ วันนี้เราอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่ ครับคลองต้นน้ำครับเขื่อนมูลบน ก็เดี๋ยวตอนเย็นครับเรา ได้ปลาไปก็จะไปทำลวกจิ้มกันนะ ลวกจิ้มปลาชะโดนี้อร่อยมากๆนะครับก็ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วตั้งแต่ไปทำงานที่บังกลาเทศก็ไม่ค่อยมาตกปลานะครับก็วันนี้มีโอกาสกลับมาที่ไทยก็ มาตกปลากันพักผ่อนครับ นานๆจะได้ออกทีครับ นี่น่าจะ2-3 ปีแล้วครับไม่ได้มา สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ แม่ก็ไม่ได้กินปลาชะโดมานานแล้วครับ วันนี้ก็มาหาปลาชะโดให้แม่กินนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับ
มา
นี่
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
อืม
โอ้โหมากินในเขื่อนเนี่ย ปูนาปูทะเล <laughs> นี่ผมเป็น ผัดซีอิ๊วนะ หิวข้าวแล้ว ฉันบอโดนแล้ว โอ้โห เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ นี่นะหมายกระชังนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้โห ออกมาจนได้ครับหมายกระชัง นี่เป็นตอนเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นเย็น เอาเบาแล้วก็ไป โอ้โห มาแล้วครับโอ้โห ตัวที่สี่ ของวันนี้ครับ
โดนจนได้ครับ
บอกแล้วครับ ว่าไม่ต้องไปไหนไกลนะ เนี่ยวันนี้ ทีมงานสะเทือนน้ำครับมาเยือน เขื่อนมูลบน ต้นแม่น้ำมูลนะ นี่ครับดูบรรยากาศครับ ชิลมากครับตรงนี้เป็นแพล้างนะ เป็นแพเลี้ยงปลาเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ล้างไปแล้ว ตั้งแต่ผมไปทำงานบังคลาเทศนะแพนี้ก็ ล้างตั้งแต่ ผมเริ่มไปบังคลาเทศใหม่ๆนะ ตอนนี้ก็สภาพก็ทรุดโทรมแล้วครับ มาแล้วครับตัวที่สี่โอ้โห ชะโดเถื่อนครับ เขื่อนมูลบน ครับตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังเอาเรือขึ้นกันนะครับ นี่นะวิธีการเอาเรือขึ้นครับ ก็ถอยเทรลเลอร์ลงน้ำครับแล้วก็จะมี winch นะครับลากเรือขึ้นจากน้ำนะครับมาอยู่บนเทรลเลอร์ ครับแล้วเราก็ล็อกนะครับ นะครับวันนี้ ไปกับเรือ สะเทือนน้ำสองครับ เป็นเรือจันกอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลานะ ว่าวันนี้ได้ทั้งหมดกี่ตัว ไปแล้ว ดูปลาครับ นี่นะ แต่ปลาวันนี้นี่ โอ้ตัวนี้ตายแล้วนะ
ได้ตายเฉย
กินแล้ว เราลืมดูเลย นี่นะครับ สองตัว ใหญ่ๆเลยนะ นี่นะตัวก็2 โลกว่า3 โลนะ นี่ครับแล้วก็อีก2 ตัวนะ โอ้ นี่ได้หมด4 ตัวนะครับ ยังไม่ตายเลยครับเป็น2 ตัว ไป กลับบ้านกันครับ
ทำไมนี่วัดเกินไปนี่ว่าตายหมดเลย
นี่ครับ จานกอ ตกปลาไงครับปลาตายทุกตัวเลยโอ้โห เจ๊งเลยครับเนี่ย นี่นะแกได้แต่ตัวใหญ่นะ แต่ว่าตายหมดเลยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไป ทำอาหารกันครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับตอนนี้แม่ผมก็กำลังทำ ปลาชะโดอยู่นะครับ วันนี้จะทำเมนูอะไรบ้าง
ต้มยำแล้วก็
เอาเนื้อไปลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
เอาหัวกับก้างไปต้มยำ นะครับ เนี่ยวันนี้แล่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็จะทำ ต้มยำแล้วก็ลวกจิ้มนะ เพราะวันนี้เรากลับมาค่ำนะครับ ทำไม่ทันครับวันนี้ ก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะแล่ไว้ก่อนนะครับโดยเชฟ คุณแม่ผมเองครับ นี่นะ เนื้อขาวๆเลยครับทุกคน อันนี้แล่เอาก้างออกใช่ไหมแม่
ใช่ เอาแต่เนื้อ
นี่เอาแต่เนื้อนะครับเอาแล่เอาก้างออกนะ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมไปตกปลาชะโดมา บ่อยนะก่อนที่จะไปทำงานบังคลาเทศนะครับ ก็แม่ผมก็ติดใจนะลวกจิ้มปลาชะโด นะครับเป็นเมนูพิเศษของทางบ้านนะที่เรารับประทานกันบ่อยๆนะครับ ก็กลับมาจากบังคลาเทศก็เลย ชวนเพื่อนครับไปตกปลาชะโดมาทำอาหารกันวันนี้ ตอนนี้ก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ครับเมนู ลวกจิ้มปลาชะโดนะ นี่ครับ น่ากินมากเลยนะ เนื้อขาวๆเลย นี่ตอนนี้ก็จะเป็น ต้มยำหัวปลานะครับ นี่ก็น้ำจิ้มครับ แซ่บๆอยากไปกินกับ ลวกจิ้มนะ เอา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะ ลวกจิ้มปลาชะโดนี่ไม่ได้ชิมนานนะครับเนื้อปลาชะโด เนื้อ ขาวๆเลยนะ นี่ เราใส่กับ น้ำจิ้มอย่างนี้นะ อ่ะ เอาเนี่ยนะครับ อร่อยครับ เนื้อเด้งดี เพราะว่าปลาสดมากครับ
เนื้อปลาหวาน
เนื้อปลาหวานมากครับสดมากๆเลยเพราะว่าเราหามาเองนะเมื่อวาน อร่อยครับ ก็เป็นเมนูประจำนะครับของทางครอบครัวผมนะที่ทำอาหาร แบบนี้นะครับรับประทานกันนะครับท่านใดครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ